สวัสดีครับ วันนี้พี่พามาดูช่องแสงสวยๆนะฮะของกระจกนิรภัยขนาด 56 162.5 นะครับ คู่นี้เป็น Virgo-04 blue นะครับ ออกสีน้ำเงินนะฮะ เป็นกระจกนิรภัยรางทองเหลืองแท้เลยครับ รับประกันการเกิดสนิมตลอดอายุการใช้งานนะฮะ อันนี้บานคู่กลางนะครับ มาดูก่อน ช่องแสงสีน้ำเงินตัดทองนะครับ สวยมากเลยฮะ เป็นบานคู่กลาง ประตูไม้สักนะครับ พร้อมติดตั้งอุปกรณ์กุญแจตัวล็อก และมือจับให้เรียบร้อยเลยทำสีให้เรียบร้อยด้วยนะครับ อันนี้เป็นช่องแสงด้านหน้านะฮะ เมื่อมองจากหน้าบ้านนะครับ จะเห็นสีน้ำเงินสีทองเหลื่อมกันเด่นชัดเลยฮะ เดี๋ยวไปดูด้านหลัง ถ้าเป็นมุมมองจากในตัวบ้านนะครับ ถ้าเป็นมุมมองจากในตัวบ้านเนี่ย กระจกนิรภัยยังคงสวยงามอยู่ครับ มาดูกัน นี่ฮะ ก็ยังคงเห็นสีน้ำเงินและสีทองเหลื่อมกันอยู่นะฮะ ทั้งสองด้านเลย คุณสมบัตินะครับของกระจกนิรภัย มารู้จักกระจกนิรภัยกันนิดนึงนะฮะ กระจกนิรภัยตัวนี้จะหนา 20 มิลลิเมตรทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้นเลย ป้องกันความร้อนจากภายนอกด้วยนะครับ แล้วก็รักษาอุณหภูมิภายในบ้าน ลดเสียงรบกวนได้ด้วยนะครับ ทนความร้อนได้ถึง 250 องศาเซลเซียสนะฮะ หนากว่ากระจกทั่วไปถึง 25% เลยนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทาน ทนต่อแรงกระแทกมากกว่ากระจกธรรมดาถึง 5 เท่านะครับ อันนี้เป็นช่องแสงด้านข้างนะครับ เพื่อประกอบเข้าชุดประตูไม้สักกระจกนิรภัยเรียบร้อยละ เดี๋ยวรอให้ช่างเขายิงซิลิโคนนะครับ ยิงซิลิโคนเพื่อจะยึดกระจก ให้ติดกับบานประตูไม้ อันนี้เป็นช่องแสงด้านในบ้านนะครับ มาดูด้านนอกให้น้องเขายิงซิลิโคนก่อนครับ ประตูไม้สักชุดนี้จะทำสีสักทองกึ่งเงากึ่งด้านนะครับ ความกว้างอยู่ที่3เมตร30นะคะ สูง2เมตร55เซนติเมตรนะคะอย่าลืมนะครับ มองหาประตูบ้านสวยๆ สร้างบ้านรีโนเวทบ้าน อภิชาติค้าไม้แพร่ยินดีรับผลิตประตูบ้าน ไม้สักทุกแบบทุกขนาดนะครับ มีกระจกนิรภัยให้เลือกหลายแบบหลายขนาดแล้วก็หลายเฉดสีนะฮะ มาเที่ยวหาเราได้นะครับ ติดต่ออภิชาติค้าไม้แพร่ 0849151546 0898546351 หน้าร้านเปิดให้บริการทุกวันนะครับ พร้อมรับออเดอร์ทางออนไลน์ได้ด้วย ฝากร้านด้วยครับ อภิชาติค้าไม้แพร่